เทสเสาเข็มนะครับ ตุ้มไฮดรอลิกนะครับผม พอโยนตุ้มนะครับ โยนตุ้มแล้ว ค่ามันจะขึ้นนะครับ คอมพิวเตอร์จะประมวลผลนะครับค่ามันจะขึ้น แล้วเราก็รู้ว่า จะได้กี่ตันนะครับ นะครับผม แล้วก็อ่านค่านะครับ ผ่านนะครับ ผ่าน
เยอะเลยอ่ะ
นี่ขึ้น196ตันนะครับ ผ่านนะครับผม ต้นนี้ได้196ตันนะครับ ผ่านนะครับ ผ่านตั้งแต่140อัพแล้วครับผม เสาเข็ม40รับน้ำหนัก40ตันต่อต้นนะครับแต่วิศวกร เขาเอา60 62โดยประมาณนะครับ แล้วแต่ที่ครับผมบางที่ที่ผ่านมา ก็เอาเข็ม40ก็ เอาที่55นะครับรับโหลดที่55ตัน มาคูณ Safety Factor ไป 2.5 เท่านะครับ งานราชการก็คูณ4คูณ5ก็แล้วแต่ครับผม ยังไงก็ผ่านครับ ปกติจากโรงงานก็ standard ก็ พูดกันแค่40ตันนะครับผม เสาเข็มขนาดไหนก็รับแรงนะประมาณนั้นแหละครับ22ก็20ตัน26ก็26 30 35 40ก็40ตันนะครับผม มาคูณ Safety Factor ไป 2.5 เท่านะครับ การ คำนวณ รับน้ำหนักของเสาเข็มนะครับในการก่อสร้างนะครับ เข็ม50 60ก็ สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับตามเกณฑ์ โอเคครับผมยังไงก็ ฝากกดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผมสายอาชีพครับ เป็นช่อง การทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มล้วนๆนะครับผม ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับผมเป็นกำลังใจให้ กับทุกอาชีพครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับ